ผมเข้าใจว่าในสักระยะทศวรรษ หรือกว่านั้นที่ล่วงมาเนี่ยของศตวรรษที่ 21 นะครับ ที่การเคลมแหลกของชาวเน็ตกัมพูชาทำให้เกิดสิ่งที่ชาวเน็ตไทยเรียกว่าเคลมโบเดีย นะครับและเคลมโบเดียก็จะเป็นภาพความรับรู้หลัก ในหมายพูดนะครับที่ชาวไทยมีต่อชาวกัมพูชาแล้วก็กัมพูชา แต่ในความเข้าใจของผมนะครับ ซึ่ง เกิดในศตวรรษเดียวกันกับอาจารย์ธำรงศักดิ์นะคือศตวรรษที่ 20 นะครับ ผมเห็นว่าเคลมโบเดียเนี่ยแยกไม่ออกกันไม่ได้แยกออกไม่ได้นะครับจากอีกคำหนึ่ง ซึ่งเป็นคำที่ผมไม่ชอบเหมือนกันนะครับ แต่เป็นอีกเรื่องหนึ่งว่าผมไม่ชอบแล้วผมไม่ควรจะพูดนะครับผมก็ต้องพูดมันเหมือนกับเคลมโบเดียเนี่ย แยกออกไม่ได้จากคำว่าเขมรเนรคุณ คำนี้น่าจะดีกว่าเคลมโบเดียไหม ซึ่ง เป็นไอเดียที่เกิดขึ้นเมื่อหลายชั่วอายุคน มาแล้ว นะครับ เรื่องที่ผมเตรียมมาในวันนี้การขุดอดีตเรื่องของเขมรเนรคุณนะฮะโดยเรื่องที่จะเล่าให้ทุกท่านฟังเนี่ยตัดความมาจากงานวิจัยของผมชิ้นหนึ่งนะครับ พูดอีกอย่างหนึ่งคือผมไม่ได้ทำอะไรใหม่นะผมเอาเรื่องที่ผมเคยทำเอาไว้มาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับ เรื่องที่ผมทำเสร็จตั้งแต่ปี 2552 นะครับเกือบ2ทศวรรษล่วงมาแล้วนะครับดังนั้นอาจจะมีอะไรที่มันไม่ค่อยอัปเดตนะครับขออภัย ไว้ด้วยนะครับ แต่อภัยนี่คือเป็นแค่ คำแบบคำหวานๆคือขออภัยจริงๆแล้วไม่ได้ขอนะผมคิดว่าผมพูดถูกแล้ว แต่ถ้าไม่ถูกก็บอกนะครับ ผมเริ่มตรงนี้นะครับ เริ่มที่ปี 2502 นะฮะกับพี่อาจารย์ธำรงศักดิ์พูดถึงเมื่อสักครู่นี้กรณีปราสาทพระวิหารนะครับปลายปีนั้นนะครับไม่ถึง2สัปดาห์หลังจากที่กัมพูชายื่นฟ้องต่อศาลโลกกรณีปราสาทพระวิหารนะครับปรากฏกลอนบทหนึ่งนะฮะของคุณชายคึกฤทธิ์นะครับ ซึ่ง ท่านอาจจะมองมาจาก ตึกอเนกนะครับจากสถาบันไทยคดีนะฮะ มีจากไทยคดีมานั่งอยู่ที่นี่ด้วยอย่าไปฟ้องอาจารย์คึกฤทธิ์นะครับก็ผมพูดอะไรอย่างนี้ กลอนบทหนึ่งแต่งไว้อย่างนี้นะครับในสยามสัปดาห์วิจารณ์นะครับ สัปดาห์นี้มีเรื่องความเมืองใหญ่ ไทยถูกฟ้องขับไล่ขึ้นโรงศาลเคยเป็นเรื่องโต้เถียงเกี่ยงมานานที่ยอดเขาพระวิหารรู้ทั่วกัน กะลาครอบ มานานโบราณว่า พอแลเห็นท้องฟ้าก็หุนหัน คิดว่าตนนั้นใหญ่ใครไม่ทัน ทำกำเริบเสิบสรรทุกอย่างไป อันคนไทยนั้นสุภาพไม่หยาบหยามเห็นใครอ่อนหย่อนความก็ยกให้ ถึงล่วงเกินพลาดพลั้งยังอภัยด้วยเห็นใจว่ายังเยาว์ เบาความคิด เขียนบทความด่าตะบึงถึงหัวหูไทยก็ยังนิ่งอยู่ไม่ถือผิด สั่งถอนทูตเอิกกระเริกเลิกเป็นมิตรอาจารย์ยิ่งยศอาจจะเล่าให้เราฟังได้นะครับเรื่องนี้ ไทยก็ยัง ยังนิ่งอยู่ไม่ถึง สั่งถอนทูตเอิกกระเลิกเลิกเป็นมิตรแล้วกลับติดตามต่อขอคืนดี ไทยก็ยอมตามใจไม่ดึงดื้อ เพราะไทยถือเขมรผองเหมือนน้องพี่ คุณชายคึกฤทธิ์คิดเหมือนอาจารย์สุจิต ไม่รู้ว่าอาจารย์สุจิตไม่อยู่นะขอโทษทีดีแล้วฮะที่แกไม่อยู่นะ คิดตกลงปลงกันได้ด้วยไมตรีถึงคราวนี้ใจเขมรแลเห็นกัน หาว่าไทยจะลำเลิกบ้างอ้างขอบเขตเมืองเขมรทั้งประเทศของใครนั่นโทษหากไทยจะลำเลิกบ้างอ้างขอบเขตนะครับเมืองเขมรทั้งประเทศของใครนั่น ใครเล่าตั้งวงกษัตริย์ปัจจุบัน องค์ด้วงนั้นคือใครที่ไหนมา เป็นเพียงเจ้าไม่มีสารสมสารวิ่ง ได้แอบอิงอำนาจไทยจึงใหญ่กล้า ทัพไทยช่วยปราบศัตรูกู้พารา สถาปนาจัตระบอกให้ครอบครอง ได้เดชไทยไปคุ้มกลาหัว จึงตั้งตัวขึ้นมา อย่าจองหอง เป็นข้าขันธสีมาฝ่าละอองส่งดอกไม้เงินทองตลอดมา ไม่เหลียวดูพอใครไอสวรรค์ทั้งเครื่องราชกับกุฏภัณฑ์เป็นหนักหนา ฝีมือไทยแน่นักประจักษ์ตาเพราะทรงพระกรุณา ประทานไป มีพระคุณจุนเจือเหลือประมาณถึงลูกหลานกลับเนรคุณได้ เขมรเนรคุณไม่ใช่คำผมนะครับของคุณชายคึกฤทธิ์นะครับ สมกับคำโบราณท่านว่าไว้อย่าไว้ใจเขมรเห็นจริงเอ่ย สิ่งนี้กลับไปที่คุณสุจิตพูด เลี้ยนสองแฉก นายหนหวยเล่นอื่นนะครับ ผมเรียกทัศนะอย่างนี้นะครับว่าทัศนะแบบเขมรหรือขอมแปรพัก นอกจากชิ้นนี้นะครับ ปีเดียวกัน 2502 นะรัฐบาลไทยแสดงทัศนะทำนองเดียวกันรัฐบาลไทยนะครับโดยกระทรวงต่างประเทศพิมพ์หนังสือเล่มหนึ่งนะครับ Relation Between Thailand and Cambodia ตามที่มาในเอกสารนั้นรัฐบาลไทยบอกว่าไทยมีส่วนช่วยกัมพูชาประสบความสำเร็จในการเรียกร้องเอกราช จากฝรั่งเศส ในเอกสารบอกว่าสมเด็จศรีนุทรงสำนึกในความจริงใจรวมถึงความรู้สึกเห็นอกเห็นใจที่มีต่อกัมพูชาของรัฐบาลไทยในการที่กัมพูชาเรียกร้องเอกราช จึงทำให้สมเด็จศรีนุเสด็จเยือนประเทศไทยเป็นทางการในปี 2497 แต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับ 4-5 ปีหลังจากนั้นกัมพูชาก็เริ่มต้นการทวงสิทธิ์เหนือปราสาทพระวิหาร ผมเขียนว่าหากปฏิติประต่อความนั้นเข้าด้วยกัน พูดอีกอย่างหนึ่งคือ รัฐบาลไทยโดยกระทรวงต่างประเทศไม่ได้เขียนอย่างนั้น แต่ผมอ่านว่าอย่างนั้น ถ้าผมอ่านผิดก็เป็นความผิดของผมนะครับ แต่ถ้าอ่านได้อย่างนั้นนะครับผมสรุปได้อย่างนี้ว่าสมเด็จศรีนุไม่สำนึกว่าไทยเคยช่วยกัมพูชาในการต่อสู้เพื่อเอกราช พูดอย่างคึกฤทธิ์คือเนรคุณ ควรกล่าวอย่างนี้ด้วยนะครับว่าตะกี้คุณสุจิตพูดถึงอาจารย์รุ่งโรจน์ที่รามคำแหงนะครับเพิ่งตีพิมพ์เรื่องของแปลพัก ผมก็จะพูดเรื่องเดียวกันเป็นแต่ว่า พูดจากอีกมุมหนึ่ง มีไม่ตรงกันบ้างมีแย้งกันบ้างแต่ข้อใหญ่กับความ ไม่ต่างกัน แต่เวลาบอกข้อใหญ่ใจความไม่ต่างกันเนี่ย รายละเอียดในแง่หนึ่งมันสำคัญนะครับแต่เรายังไม่พูดกันแล้วกันนะครับ ความต่างกันข้อหนึ่งนะครับ ขอมแปรพักเนี่ยมาในพงศาวดารอยุธยาฉบับปัญจันนุมาต ซึ่งชำระสมัยรัชกาลที่หนึ่ง อาจารย์รุ่งโรจน์พาเราไปถึงปลายอยุธยาซึ่งผมไม่แน่ใจอันนั้นเถียงกันได้ใช่ไหมครับ แต่ชำระสมัยรัชกาลที่หนึ่งเขียนบอกว่าทรงพระกรุณาตรัสว่าขอมแปรพักจะให้ออกไปกระทำเสีย เพื่อจะอ่านว่าทรงพระกรุณาตรัสว่าขอมแปรพักจะให้ออกไปกระทำเสียให้ได้ความ ต้องแปลคำว่าขอมแปรพักว่าขอมกระด้างกระเดื่องขอมเอาใจออกหาก จึงต้องไป กระทำเสียกระทำอย่างไรนะฮะพระเจ้าทองใช้พระราเมศวรไปตีนะครับเสร็จแล้วก็แพ้กลับมาบอกหลวงพ่อง่วว่าไปช่วยหลานทีหลวงพ่อง่วก็ไปนะครับ นี่ความที่มาในพงศาวดารนะครับ ขอมแปลพัก จึงออกไปกระทำคือไปตีมันซะ นะครับ แต่ในฉบับหนึ่งนะครับพงศาวดารฉบับหนึ่งจุลยุทธการวงนะครับ เป็นพงศาวดารอยุธยาเขียนเป็นภาษาบาลีสมัยรัชกาลที่หนึ่ง กล่าวถึงขอมแปลพัก ในอีกความหมายหนึ่ง ในบาลีเขียนว่านัครังปริวัตตมุกสัสสะ และเขาแปลให้เราฟังผมไม่ได้แปลเองนะครับว่าเมืองเขมรแปลพัก รายการที่สี่ในพระราชนิพนธ์เรื่องแผ่นดินเขมรเป็นสี่ภาคนะครับ ภาคหนึ่งก็เรียกว่าเขมรแปรพัก ซึ่งเป็นพื้นที่ทางตะวันตกของกัมพูชา เรียกอย่างหนึ่งว่าเขมรไทย พูดอย่างนี้ผมกำลังจะบอกว่าคำว่าเขมรแปรพักหรือขอมแปรพักอย่างน้อยที่สุดในช่วงต้นกรุงเทพนะฮะมีสองความหมายอันที่หนึ่งคือเขมรเนรคุณเอาใจออกหักอันที่สองคือพื้นที่ ที่เรียกว่าทางตะวันตกกัมพูชา หรือคือทางตะวันออกของไทยแถบพระตะบองเสียมราช นะฮะ มีงานจำนวนหนึ่งนะครับอาจารย์ธำรงศักดิ์พูดเมื่อสักครู่นี้ว่าเราเขียนกันให้เป็นทับตายหรือมีคนเขียนถ้าเป็นทับตายแล้วก็ไม่อ่านกันนะครับ บอกว่าเหตุการณ์ตี กัมพูชาสมัยพระเจ้าอู่ทองไม่เคยเกิดขึ้น ผมขออนุญาตไม่พูดมันในละเอียดเนี่ยแต่ประเด็นคือมันมีการพูดอะไรแบบนั้น มีการเสนออะไรแบบนั้น ถ้าเรารับข้อเสนอนั้นนะครับถ้าเรารับข้อเสนอนั้นเท่ากับว่าสิ่งที่เรียกว่าเขมรแปรพักที่เป็นการแปลความจงรักภักดีเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นในชั้นนั้นสมัยอยุธยา พูดอีกอย่างหนึ่งคือว่ามันเป็นของที่เราให้ความหมายหรืออธิบายในช่วงต้น กรุงเทพ นอกจากเรื่องเขมรแปรพักนะครับมีเรื่องอื่นอีกนะครับคุณสุจิตพูดเอาไว้ใช่ไหมเรื่องของปฐมกรรมนะครับผมจะข้ามมันไป นะครับ เพราะเวลา น้อยเต็มทนนะครับ แต่ประเด็นคือความเข้าใจแม้ว่าจะมีการอธิบายอย่างมีเหตุมีผลเป็นหลักเป็นการแล้วเราก็ไม่เคยเถียงเขาได้นะครับว่าสิ่งนั้นไม่เคยเกิดขึ้น แต่เราก็อธิบายกันว่าเขมรแปรพักหรือขอมแปรพักหมายถึงการแปลความจงรักภักดี การทรยศการเนรคุณและไม่ได้ปรากฏเฉพาะแต่ในพงศาวดาร แต่มันปรากฏในรูปแบบอื่นอีกด้วย รูปแบบหนึ่งที่มันปรากฏก็คือในแบบเรียน ผมจำไม่ได้นะครับผมเรียนอะไรมาผมเข้าใจว่าทุกท่านก็อาจจะจำไม่ได้นะครับ กับคำแน่ๆที่มันอยู่ในแบบเรียน แต่ผมเข้าใจว่านะครับ เราจำได้ โทษทีผมใช้คำไม่ถูกเราจำไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าทุกท่านอาจจะ ไม่ได้เรียนหนังสือเรียนฉบับเดียวกับอาจารย์ดำรงศักดิ์หรือกับผม ผมก็ไม่ได้เรียนฉบับเดียวกับอาจารย์ดำรงศักดิ์ แต่ความรู้สึกที่เรามีนะครับต่อเรื่องนั้นนะฮะ มันยังคงอยู่ แบบเรียนไทยนะครับนับตั้งแต่ประกาศใช้แผนการศึกษาในปี 203 เรื่อยมากล่าวถึงกัมพูชาในสมัยอยุธยาว่าอยู่ในฐานะประเทศสราช ซึ่งมีความหมายว่าฐานะต่ำหรือด้อยกว่าสยามที่เมื่อใดเขมรเข้มแข็งขึ้นก็จะแข็งเมืองไทยต้องยกทัพไปปราบ และเมื่อใดที่ไทยทำศึกกับพม่าเขมรต้องส่งกองทหารมารุกราน สิ่งนี้เราเห็นได้ในพงศาวดารนะครับ ความอย่างนี้เนี่ย คำไม่ใช่คำต่อคำแต่นัยยะของมันตรงกัน มีการหยิบมีการยืมมีการใช้สิ่งที่มันปรากฏในเอกสารนั้นมาอยู่ในหนังสือเรียนที่เราจะต้องเรียนกัน คำอธิบายนี้ยังคงอยู่มาถึงปัจจุบันอย่างน้อยสุดในหลักสูตรปี 2544 ผมไม่มีเวลากลับไปดูสู่ปัจจุบันว่ามันใช้อะไรไงกันบ้าง นะครับ แต่ประเด็นคือเรายังเข้าใจอย่างนั้นนะครับว่าเขมร ทรยศ ผมแค่พาทุกท่านกลับไปถึงในช่วงต้นกรุงเทพใช่ไหมครับสมัยรัชกาลที่1กลับมาถึงปี 2502 นะครับผมจะกระโดดมาอีกครั้งหนึ่งในปี 2568 นะครับ ในหน้า Facebook ของอาจารย์ สัทภูมินะฮะคอมเมนต์ที่มีคนมา พูดเหมือนกับว่าเราพูดอะไรกันแล้วแล้วก็พูดอะไรไม่ถูกหูดังนั้นก็มาด่าสาเทเสียนะครับซึ่งก็จริงนะครับก็สมควรด่านะฮะ คอมเมนต์หนึ่งนะครับวันอาทิตย์ที่27 เมษายนนะครับปีนี้นะครับมีว่าแค่หัวข้อก็เชิดชูเขมรละพูดมาได้ไงโจรสยามทั้งที่ไทยมีบุญคุณกับเขมรขนาดนั้น บุญคุณนะฮะ เขมรจ้องจะเคลมของไทยแต่ดันมีคนไทยบางคน คืออาจารย์ธนภูมิ <laughs> เห็นชอบให้มันเคลม เฮ้อเหนื่อยใจแทนจะช่วยกันอนุรักษ์และปกป้องของไทย อีกคอมเมนต์หนึ่งในวันเดียวกันนะครับบอกว่า ถ้าจะใช้ชื่อที่กัมพูชาสันดานทาสเนรคุณ มันเรียกก็ใช้คำว่าเสียมมันออกอย่างสยามไม่ได้อย่าเป็นนี้แอบด่า คอมเมนต์วันพุธที่30นะครับสิ้นเดือนที่ผ่านมาบอกว่าเขมรข้าไอ้ขอทานเนรคุณ เคยพัฒนาอะไรได้นอกจากเคลมนอกจากก๊อปปี้ ผมไม่มีเวลาที่จะแจกแจงสาแหรกของไอเดียนี้นะครับผมยกมาเป็นช่วงๆแต่ละช่วงห่างกัน นะฮะแต่ถ้าเรากลับไปดู ถ้าไม่เชื่อผมก็กลับไปดูนะครับ กลับตั้งแต่ 268 ย้อนกลับไปกี่ร้อยปีก็สุดแท้แต่ท่านเถอะ เราจะเห็นอะไร แบบนี้ ดังนั้นนะครับ ผมอยากจะเสนออย่างนี้ว่าเวลาเราบอกว่ากัมพูชาเคลมหรือก๊อปปี้ของไทยเนี่ยมันจึงไม่ใช่แต่เพียงการกล่าวว่ากัมพูชาเคลมหรือก๊อปปี้ของไทย แต่เป็นการเคลมหรือก๊อปปี้ไทยซึ่งมีบุญคุณอันใหญ่หลวง เคลมหรือก๊อปปี้จึงกลายเป็น เนรคุณ เคลมโบเดียจึงแปลว่า เขมร เนรคุณ ผมพูดทำไมเรื่องนี้นะครับ ผมพูดเพื่อจะบอกว่า ประวัติศาสตร์สำคัญ อันดับที่หนึ่งคือ เป็นวิชาทำมาหากินของผมนะครับ สำคัญอันดับที่สองคือ มันทำให้เราเห็น ถึงที่มาหนึ่งผมไม่ได้เคลมนะครับว่ามันคือที่มาทั้งหมดแล้วถ้าเราเข้าใจประวัติศาสตร์แบบไหนก็เถอะใช่ไหมแล้วเราจะทำให้เรื่องนี้มันดีขึ้น มันเป็นที่มาหนึ่งมีเหตุผลอีกหลายอย่างนะครับที่ผมยังไม่ได้พูดนะฮะที่ผมตั้งใจและตั้งไว้ในหัวข้อคือปัจจุบันของเคลมโบเดียแต่ว่าเราจะยกไว้ก่อนเรายังไม่พูด ในส่วนแรกผมพูดถึงอดีต มันมีปัญหา นะครับแต่คำถามคือจะทำยังไง ถ้าเราเห็นว่ามันเป็นปัญหา ย้ำนะครับถ้าเห็นว่าเป็นปัญหาถ้าทุกท่านเห็นว่าไม่ใช่ปัญหาก็ไม่ต้องทำอะไร แต่ผมว่ามีปัญหานะครับ ทำยังไงนะครับอย่างหนึ่งที่ทำได้ทำอย่างที่คุณสุจิตบอกประวัติศาสตร์เครือญาติ อย่าลืมนะครับพี่น้องแม่งทะเลาะกันชิบหายนะฮะ พี่น้องคือศัตรูที่เราเลือกไม่ได้ใช่ไหมครับแม่งเกิดมาเป็นน้องเราเป็นพี่เรา ผมไม่คิดว่านะครับ ทำแค่นั้นพอผมไม่ได้ไม่เห็นด้วยนะฮะแต่ผมว่าไม่พอนะครับ อย่างหนึ่งที่พูดอย่างสั้นที่สุดนะฮะ ประวัติศาสตร์ ญาติพี่น้องวัฒนธรรมร่วมต่างๆจะทำผมไม่ขัดข้องและเห็นดีเห็นงามด้วยนะครับ แต่อย่างหนึ่งนะฮะที่เราควรจะต้องทำนะครับคือทำในสิ่งที่ อาจารย์ชาญวิทย์นี่แหละเรียกว่าประวัติศาสตร์บาดแผลนะครับ ผมคิดว่านะครับ เราควรจะพูดถึงเรื่องนี้เยอะๆนะฮะ ไม่ควรจะกลบเกลื่อนเรื่องนี้ด้วยเรื่องอย่างอื่นนะครับนะฮะ ทำไมจึงเป็นอย่างนั้นนะครับ เราคงได้คุยกันนะครับหลังจากนี้นะฮะรวมถึงประเด็นเรื่องของไอ้เคลมโบเดียปัจจุบันของเคลมโบเดียนะครับ เพราะว่าเขาเตือนผมว่าหมดเวลาแล้วนะครับขอบคุณครับ